สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อากาศวันนี้ร้อนจัดเลยครับ แต่แม่นี่ลวกนะปลาลูกเข้าห่ม เอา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  <laughs> ยำตีดลูกมัน ฝั่งนี้จะเป็นควายครับ ฝั่งนี้จะเป็นงัว แต่มีควายปลอมอยู่หนึ่งตัว งัวสรุปแล้วปีนี้ก็น่าจะมานอยู่สามต้องครับ ที่ผสมไปก็ติดหมดเลย เช็คหมดแล้วครับ เช็คพอเต้านมละ เต้านมขึ้นหมดละ ตัวที่เป็นงัวสาวที่อายุนักๆกันน่ะ อันนั้นก็มาแล้วครับ เต้านมใหญ่ เต้านมขยายครับ แป้งนมมันเริ่มใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็มีฝนตกลงมาปะปลายครับ ตกมานักแต่ใด เป็นมานี่แล้ว เดี๋ยวนี้จะ กอกแก้ไทยให้ก่อน เห็นสักติดสองติดก็จะเริ่มกินหญ้าแบบจริงจังขึ้นครับ ตอนนี้ยังไม่กินแต่ มีจิ้มหญ้าเล็กๆน้อยๆครับ มาเป็นมานี่เร็ว แรกๆนี่เกิดมานี่ บ่กลัวคนอยู่ แต่เดี๋ยวนี้กลัวแล้วครับ โมโหเป็นหยัง นะ น่าจะเล็มขี้ดินละ แง่ในขี้ดิน ทุกตัวจะเป็นเหมือนกันหมดเลย นะเนี่ยนะ <laughs> เออ ดึงออกกับมือวะ นะ เดี๋ยวไปก็ต้องไหลลงน้ำครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน ก็ยังบ่ค่อยอ้วนแต่ใดแต่ นมแม่บ่ค่อยดีครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่แนะนำครับ แนะนำการเลี้ยงนะ บางเทื่อผมก็บ่รู้ ยังสะดือหยังก็บ่มีปัญหาเลย ควายนี่ สบายสบายครับ เล็บตีนก็แข็งขึ้นครับแต่ว่ายังมาแข็งแต่แต่ ยังมีหนุ่มๆอยู่ นมแม่มันมาตึงเลย ลูกนี่กินตลอดครับ อยู่ในคอกนี่ถ้าลูกนี่เป็นกิน ลูกนี่ก็ไปดูดละ แล้วลูกก็ตัวใหญ่ตัว มาเร็ว มานี่มา มาเร็ว แม่มันยำตีนหน้าน่ะหนังเถอะนั่นน่ะ น่าจะตอนนอนในคอกนะ มันจะเริ่มกินดิน นะปากจำดินมาแล้ว ตอนเกิดใหม่ๆนี่เขี้ยวมันยังไม่แข็งแรงเลยเหงือกเขี้ยว ต้องรอให้ได้สักเดือนหนึ่งครับเขี้ยวก็จะขึ้นมาสองซี่ ตอนเกิดใหม่ๆนี่มันจะมีแค่สองซี่ครับสองซี่นาน สัก หนึ่งเดือนครับก็จะขึ้นเพิ่มมาสองซี่เป็นสี่ซี่ ที่นี่ก็จะเริ่ม เล็มหญ้าได้ดีขึ้น ขนนี่ปุกปุยเลย ห่อนครับ เป็นทำนายว่าปีนี้อาจจะมาหนาวนะ แต่ก็บ่แน่ใจเหมือนกันครับ ควายมันนี่ก็ บ่โตลวดละเพราะว่าโดนไปหลายรอบแล้วครับ ก็เลยเลี้ยงง่าย ไม่ต้องได้พออย่างนักงัวก็เหมือนกันงัวก็มีโดนไปเหมือนกัน ใส่ลวดใส่ไฟไว้ ตัวไหนโดน ตัวนั้นก็จะลาบแล้วครับ บางตัวที่เคยโดนมันหันมูมันโดนมันก็จะมาเข้าใกล้ลวดละ ก็เลี้ยงง่ายขึ้นหน่อยครับช่วงฝนมันตกนะ ถ้าฝนตกมันวางเครื่องไม่ได้ครับ อันนี้มันชอบควิดก็ไม่ครับสีก็ไม่ <laughs> ลวดมามัด มันก็มาเข้าใกล้แล้วครับ งัวก็เล็มหญ้าดีขึ้นนะฝนบ่ตกนะ หญ้ามันสะอาดครับ ควายนี่ไม่ต้องอู้ถึงเลย เล็มจนหมดครับ นี่ก็หินหมดละกินถึงวัน น้ำนี่ก็ยังไหลตลอดเวลานะ วันนี้อาจจะปลูกหญ้าแพงโกลาเพิ่มสักหน่อยนะครับ ถ้าน้ำมันยังมีอยู่นะ ผึ้งก็ ยังไม่มีเข้ามาอยู่ใหม่เจ้ะพฤศจิกาพอจะกลางเดือนละ สภาพอากาศนี่ก็มีผล กับการดำรง ชีวิตของ สัตว์และก็แมลง ที่สภาพอากาศมันเปลี่ยนครับธรรมชาติมันเปลี่ยน ควายนี่กินดีนะ หญ้าที่งัวมากินแล้วครับนี่ มันมาลืมนะ งัวมาเล็มแล้ว แต่ควายนี่ยังกินอยู่ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากหญ้าตัวนี้ได้ดีตัว งัวนี่จะเล็มแค่หญ้าอ่อนๆลำๆ ควายนี่บ่เกี่ยงนะครับหญ้าจะได้ก็กินหมดละ บ่ว่าตัวน้อยบ่ว่าตัวใหญ่ละ มันก็ดุฮ้อนเนาะ ตัวนี้ยังฮ้อนแล้วครับตอนนี้ แต่หมูมันมาเลยหมูมันอยู่ปุ่นอ่ะ ได้จะไหลไปลงน้ำแล้ว ฮ้อนเกิน ฮ้อนที่นี่ฝนจะตกนะครับ มาเกินสองวันตกแน่ ฝนตกมาตอนนี้กลัวอย่างเดียวครับกลัวเข้าในนาจะเต่า มันจะ หนูมันจะกิน ถ้าเข้าเต่านะ ช่วงนี้เข้ามันมีเต้งนะครับ มีเต้งมีน้ำนมมาแล้ว บาง ให้บางบิ้งมันก็ ว่ายแล้วครับเริ่มว่ายแล้ว เดี๋ยวไปพอเต้านมแม่นี่นะ ความเปลี่ยนแปลงมัน มันเร็วขนาดเลย ผมเช็คตอนประมาณต้นเดือนเนาะ ต้นเดือนพฤศจิกา ผมยกพอนมมันยังบ่ใหญ่แต่นะ เต้านมอย่างยังบ่ขยายแต่ ผ่านไปประมาณติดสองติดครับ นี่ เต้านมมันมาแล้วเนี่ย ฐานเต้านมมันนะใหญ่นะ จะเห็นชัดเลยว่าเออ มัน มันเริ่มเป็นแผงขึ้นมานะยกแผงขึ้นมาเนี่ย แต่ยังบ่บวมใหญ่แต่แต่ว่ามันพัฒนาขึ้น ใหญ่ขึ้น จากการสัมผัสของมือเขาครับ ภายในเวลาแค่อาทิตย์เดียว ตอนนี้มันน่าจะต้องประมาณสี่เดือนราวๆสี่เดือน เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะหันชัดขึ้นหน่อยครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู ตัวนี้เป็นแม่สาวนะแม่สาวท้องแรก มันจะหันความเป็นแปลงชัด แต่ถ้าเป็น งัวที่เคยมีลูกมาแล้วจะเช็คเต้านมมันมาได้ครับ ว่าเต้านมเนี่ยมันจะไป ใหญ่ช่วงเดือนสุดท้ายของการเกิดปุ๊บ ถ้าเป็นงัวสาวเนี่ยเราเช็คได้ ง่ายๆเลย อย่างถ้าเราไปซื้อ ก็บอกว่าต้องประมาณห้าหกเดือนเนี่ยห้าหกเดือนนี่เต้านมมันต้องใหญ่ละ <coughs> ถ้าเป็นงัวสาวนะ แต่ถ้าเป็นงัวที่มีลูกมาแล้วนี่ต้องล่วงเช็คครับ ห้าหกเดือนนี่ใหญ่ละ ถ้าบ่ล่วงก็ต้อง อัลตราซาวด์ครับ แต่มันก็ล่วงเหมือนกันนะ แต่มันจะหันโครงสร้างภายในเนาะ มดลูกเนี่ยมันจะหัน หันชัดกว่าหันตัวอ่อน หันหมดเลย ถ้ามันบ่ต้อง มันจะหันว่ามันบ่ต้องเพราะสาเหตุอะไรอย่างสำหรับการอัลตราซาวด์ ส่วนจิ๋มมันนี่เนี่ย มันไม่ได้บวมใหญ่นะจิ๋มนะ ตอนแรกคิดว่ามันประมาณมันซ้ำคิดว่ามันบ่ต้องละ แต่มันมี พัฒนาการของเต้านม มันขยาย แป้งนมมันใหญ่ขึ้น ควายก็เหมือนกัน ควายที่เป็นควายสาว แล้วก็ท้องแรกนะก็จะหันเหมือนกัน ประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยฐานเต้านมมันก็จะใหญ่ขึ้น อันนี้ก็วิธีเช็คโดยตาเปล่าครับ ง่ายๆ ส่วนแม่เนี่ย มัน เคยมีลูกมาแล้ว แต่ว่าเขาจะยุบเต้านมมันเหมือนได้ครับ นี่นะ แต่ผมบอกเลยเด้อมันต้องละเพราะมันบักกับสัตว์แล้ว เป็นสัตว์อยู่รอบนึงครับ ให้อินขึ้น เรียบร้อยเลย สามตัวนี้ครับตัวที่หนึ่ง ตัวนั้นผสมก่อน ไล่มาตัวนี้ แล้วก็ไล่ไปตัวนั้นครับ จะเกิดแบบ สามเดือนทัดกันเลย ปีหน้าครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่แม่ขาวนั่นก่อน ถ้าเราดูว่า เต้านมเนี่ย นี่เป็นงัวที่มีลูกมาแล้วครับ อันนี้ อายุครรภ์หนักกว่า แม่สาว ต้องแรกแต่ว่า แต่ว่าเขาดูมาออกแล้วครับ มันมีทางครับเดี๋ยวจะดูออกจึงได้บอกใกล้จะเกิดมั้ง นะครับคลิปนี้ก็ เอาพอประมาณครับประมาณนี้นะครับโทรศัพท์มันห้อนครับ สู้แดดบ่ไหวแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ